ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak Farm นะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นิ้งอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆส่งเข้ามาถามกันเยอะมากเลยว่าถ้าผักมีอาการใบเหลืองหรือปุ๋ยอ่อนหรือเราเรียกค่า อี ซี ต่ำเนี่ยใส่ปุ๋ยน้อยเกินไปอ่ะผักจะมีหน้าตาเป็นยังไงและเขาสามารถโตทันเพื่อนได้ไหมถ้าสมมติว่ากล่องนี้ใส่ปุ๋ยน้อยและกล่องนี้ใส่ปุ๋ยปกติอัตราการโตของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองให้ดูกันนะครับว่าถ้ากล่องเนี้ยเราใส่ปุ๋ยแค่ อี ซี น้อยๆใส่แค่ไม่กี่ซีซีพอในกล่องนึงแล้วก็อีกกล่องนึงใส่ปกติแล้วเดี๋ยวเราเทียบให้ดูกันเราเราใช้ผักอายุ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 นะอายุรุ่นเดียวกันวันเดียวกันแล้วก็ผักชนิดเดียวกันแล้วก็ปลูกในสถานที่เดียวกันเพื่อทดลองให้ดูเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีอาการใบเหลืองเนี่ยเราจะเติมปุ๋ยเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ในกล่องนี้นะครับเราจะเราจะไม่ได้สับสนกันจะได้ดูอาการออกว่าเหลืองเป็นยังไงอาการสีไม่เข้มเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ไม่งงแล้วก็ไม่สับสนนะครับประมาณนี้อย่างเงี้ยสีปกติเห็นไหมสีจะออกอ่อนๆปกติอันนี้เมล็ดเคลือบทั้งหมดเลยนี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราทดลองให้ดูกันว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยแค่เนี้ยแค่นี้แค่นี้แค่เนี้ยแล้วมาดูกันว่าเฮ้ย มันแตกต่างกันไหมมันโตแตกต่างกันไหมมันมีอาการแตกต่างกันไหมสีมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู่การทดลองกันแต่มาเช่นเดิมนะครับก่อนจะไปสู่การทดลองกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Ekkalak Farm ไปด้วยนะครับเผื่อที่เราลงคลิปไหนใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้กดเข้ามาติดตามจะไม่เด้งเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเราลงคลิปใหม่นะนะครับจะได้กดเข้ามาดูเอาความรู้กันไปนะครับเราขอแค่นี้เองขอแค่เป็นกำลังใจให้กันนะครับแค่นี้เองนะครับไปเราไปดูวิธีการทดลองกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ผักรุ่นนี้นะครับที่อายุยี่สิบวันตรงเนี้ยนะครับไปทดสอบในเรื่องของตอนเนี้ยเขาอยู่ในกล่องตรงเนี้ยนะครับสีสัน ต่างๆเนี่ยยังปกติหมดเลยนะครับเพราะว่าเขายังได้อาหารที่เต็มที่แต่เดี๋ยวถ้าเราพาเขาไปอยู่ในกล่องที่สารอาหารน้อยนะครับหรือเราเรียกว่าค่า อี ซี ต่ำเนี่ยสีของเขาจะเปลี่ยนไปไหมการเจริญเติบโตเขาที่เท่ากันแบบเนี้ยนะครับมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรอดูการทดลองตรงนั้นกันก็อ่าเราจะให้ดูสีตรงนี้ก่อนว่าของเขาเนี่ยคือปกติตอนที่เราย้ายเข้ามานะครับสีสันเขาเป็นแบบนี้อ่ะดูฝั่งนี้ก็ได้ดู cos นะครับสีก็ปกติแล้วก็ butterhead mini cos อะไรตรงเนี้ยนะครับเราจะใช้ผักที่อยู่ในธาตุอาหารปกติมาก่อนนะครับ red coral ทางนู้นด้วยนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในธาตุอาหารที่น้อยลงนะครับเพื่อไปเทียบเทียบเรื่องการเจริญเติบโตแล้วก็ดูเรื่องของการขาดสารอาหารตรงนี้ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปเราไปเตรียมน้ำปุ๋ยกันนะครับ ครับผมผมจะตั้งกล้องไปตรงนี้นะครับอันนี้ถุงดำทุกคนน่าจะปูเป็นอยู่แล้วแหละนะครับเอาถุงดำปูเอาน้ำใส่ทีนี้เมื่อกี้เราจะย้ายผักรุ่นนู้นที่อายุเขามากแล้วนะครับมีรากมีช่องว่างอากาศเราจะใส่น้ำไม่เต็มเราจะใส่น้ำไว้ประมาณนี้ นะครับเป็นร่องรากผักไว้สักสองกล่องเลยเราจะใช้กล่องตรงนี้เป็นกล่องทดลองนะครับทีนี้เราใส่กล่องเนี้ยเราจะใส่ปุ๋ยนิดเดียว ให้มันจางเราใส่ปุ๋ยแค่สิบซีซีพอ จากที่ผมจะใส่หกสิบนะ ผมใส่แค่เนี้ยสิบซีซีพอตรงนี้ แค่นี้พอนะครับแล้วก็ใส่ลงไป แค่นี้ นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ประมาณนี้ สีจะจางมากนะในกล่องเนี่ยแทบจะไม่มีสีแดงเลยนะครับสีจะจางมาก คนเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเพิ่มเข้ากันนะครับแล้วเราดูน้ำสีเห็นไหม อันนี้คือแทบจะไม่เห็นสีแดงเลยแต่กล่องนู้นนะครับกล่องที่เราใช้คู่กันเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยปกติอันนี้เราใส่หกสิบนะครับ เราก็จะใส่หกสิบ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้หกสิบเราก็ใส่ลงไป นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็กวนให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวผมเดินมากวนตรงนี้ก่อน ภาพมันอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะเราตั้งกล้องไว้ตรงที่ทางเท้าที่เราเดิน แล้วก็กวน ให้เข้ากันแบบนี้ อ่ะนะครับแบบนี้ละมาดูสีเห็นไหมอย่างเงี้ยคุณจะเห็นสีแดงแต่ข้าวกล่องเนี่ย จะไม่เห็นสีแดงเลยเป็นสีใสๆเลยเพราะอันนั้นคือกล่องนี้คือใส่น้อยต่อไปเราจะใส่ปุ๋ย B กันนะครับใส่ปุ๋ย B ก็ใส่เท่ากัน A กับ B ต้องใส่เท่ากันนะครับ เราก็อันนี้เราทำตรงนี้ปุ๊บผมจะไม่รอทิ้งชั่วโมงจะใช้เหยือกแบบนี้ เนี่ยดูน้ำแทบจะไม่แดงเลยนะแล้วก็ใส่สิบซีซีเช่นเดียวกัน A B ต้องใส่เท่ากันนะครับ ประมาณนี้ นี่นิดเดียวสิบซีซีเท่ากัน ประมาณนี้เราก็ใส่ลงไปนี่ เห็นไหมใส่เหมือนไม่ใส่เลย แล้วก็คนในเหยือกนี่ก่อน นะครับเพิ่มเข้ากันแล้วปุ๊บเราก็เทกลับเข้าไปในกล่องแบบนี้ นะครับแล้วก็คนในนี้อีกทีหนึ่ง ให้น้ำปุ๋ย A เข้ากับน้ำปุ๋ย B นะครับ ส่วนกล่องคู่กันในการทดลองนู้นเราก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดูผมเดินมาใส่ปุ๋ย B ทางนี้นะครับหกสิบซีซีเท่ากันนะครับ อันนี้อันนี้สิบ นะครับอันนี้หกสิบ หกสิบเท่ากันแบบนี้ นะครับเห็นไหมถ้าแบบนี้เราก็เทลงไป นะครับ แล้วคนให้เข้ากันเหมือนเดิม แล้วก็เทลงไปนะครับแล้วก็คนอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆคนให้มันเข้ากัน เรียบร้อยนะครับเราก็ไปเอาผักมานะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาผักแปลงที่เราไปดูกันเมื่อกี้เดี๋ยวผมไปเลือกผักมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาวางตรงนี้ให้ดูนะครับ อืมนะครับเราก็ไปเลือกผักมาแล้วแบบนี้ เราแปดชนิดนะครับแปดชนิดเลยนะครับแบบนี้นะให้ดูรากก่อนรากเขาปกติอยู่แบบนี้นะครับอันนี้เราจะใส่ในน้ำอ่อนปุ๋ยอ่อนแล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้ ปิด แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาอันนี้คือน้ำปุ๋ยอ่อนนะ อี ซี ต่ำกล่องนี้นะครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปเอามาใส่กล่องนี้เหมือนกันแต่ว่ากล่องเนี้ยก็จะเอาผักรุ่นเดียวกันแบบนี้แหละชุดเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเลือกผักก่อนนะครับ ครับอันนี้เราก็เลือกผักของกล่องปกติมาได้แล้วเหมือนกันทุกชนิดนะครับเหมือนกันทุกชนิดดูรากเหมือนกันเลย วางลงไปให้รากลงนะครับ แบบนี้แล้วเราก็กดฝาลงไปให้มันเข้ากัน เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้สองกล่องเหมือนกันนะครับผักชนิดเดียวกันวางทรงมุมเดียวกันหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูการเปรียบเทียบกันอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกวันนะครับเพราะว่าถ้าเราถ่ายทุกวันมันจะไม่เห็นข้อแตกต่างเราอาจจะถ่ายสามวันครั้งหรือสี่วันครั้งให้ไปดูข้อเปรียบเทียบกันว่ากล่องเนี้ยใส่ปุ๋ยน้อยดูจากสีแบบเนี้ยเหมือนกันก่อนผักรุ่นเดียวกันเหมือนกันเนี่ยทุกชนิดแล้วเดี๋ยวพอผ่านไปแล้วความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันนะครับ ครับผมเรามาอัปเดตผักของเราที่ใส่ปุ๋ยน้อยกับใส่ปุ๋ยปกติบ้าง ตอนนี้ผ่านไปสามวันแล้วครับกล่องที่ใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ยนะครับยังไม่มีอาการอะไรชัดเจนนะ ยังปกติยังไม่ได้เหลืองยังไม่อะไรต่างเพราะเพิ่งผ่านมาสามวันนะครับน่าจะมีอาหารเก่าอยู่ยังปกติส่วนกล่องที่ใส่ปุ๋ยปกติเขาก็โตเขาปกติแต่ดูลักษณะการต้นของการโตใกล้เคียงกันอ่ะดูรูปอย่างนี้ ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันไม่ได้ไม่ได้หนีกันมากนะครับโตใกล้เคียงกันแต่ว่าเราต้องดูต่อไปว่าหลังจากเนี้ยที่ว่าอาหารที่เขามีในตัวเนี่ยที่ใช้เริ่มหมดเนี่ยข้อแตกต่างจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าการที่ใส่ปุ๋ยน้อยนะครับกับใส่ปุ๋ยปกติการโตจะแตกต่างกันยังไงลักษณะสีลักษณะต้นนะครับเพราะนี่เราใช้ผักรุ่นเดียวกันเห็นไหมทั้งแปดต้นสองกล่องเหมือนกันวางจุดเดียวกันนะครับเราจะเทียบให้ดูต้นต่อต้นเลยว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูอีกทีตอนที่หลังจากผ่านตรงนี้ไปสักสามวันแล้วกันนะครับ ครับผมเรามาอัปเดตผักที่เราใส่ปุ๋ยต่างกันบ้างอันนี้คือเลี้ยง อี ซี ต่ำณตอนนี้นะที่ลงกล่องไปประมาณ หกเจ็ด วันเนี่ย นะครับเรายังอ่าเทียบอะไรนะหาข้อแตกต่างไม่ได้นะครับสีก็ยัง อยู่ในเขียวปกตินะครับ Red Oak นี่ก็ยังแดงปกติ Mini Cos ก็จะเขียวปกติ Red Batavia Green Cos นะครับ Butterhead Fury แล้วก็ Red Coral แต่สิ่งที่มันต่างกันออกไปก็คือว่าอันนี้คือกล่องที่เราใส่ปกติใช่ไหมกล่องที่ใส่ปกติอ่ะจะโตฝ่า ดู Red Batavia เด่นจะโตฝ่าเห็นไหมนี่นะครับ Mini Cos ก็จะโตฝ่า Green Oak นะครับก็จะโตฝ่านะครับแล้วก็ ต่างๆเนี่ยบัตตงเฮดเนี่ยคือจะโตฝ่านะครับจะโตได้ตามปกติเลยนะครับแต่ว่ากล่องที่ใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ยอาจจะโตช้านิดนึง แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้น่าจะเป็นที่ประสิทธิภาพของปุ๋ยที่มันโอเคอยู่นะครับมันก็เลยยังไม่เห็นค่าความเหลืองๆที่มันแตกต่างนะครับเพราะจริงๆแล้วนะถ้าใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ยนะครับมันจะต้องออกเหลืองนี่เราใส่แค่สิบซีซีเองนะ นะครับสิบซีซีมันยังยังออกเหลืองยังไม่ออกเหลืองเลยนะครับแต่ว่าในกล่องที่ปกติเนี่ยคือโตปกติเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่าเขาโตวันนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีหนึ่งนะครับ ครับผมเรามาอัปเดตผักของเราที่ใส่ปุ๋ยน้อยหรือเลี้ยงค่า อี ซี ต่ำบ้างว่าจะแตกต่างยังไงนะครับกับผักที่เราเลี้ยงปกติอ่ะคุณดูด้านบนก่อน ภาพนี้ด้านบนอันนี้คือกล่องที่ใส่ อี ซี แค่อย่างละสิบเองนะครับอันนี้จากสิบ อันนี้อย่างละหกสิบ เห็นการแตกต่างไหมนะครับดู Red Oak อันนี้คือใส่ปกตินะครับ อันนี้คือใส่น้อย นะครับ Green Oak ใส่น้อย Green Oak ใส่ปกตินะครับ Red ปัตเวีย Cos นะครับแต่ถามว่าแตกต่างกันมากไหมเนี่ยถ้ามองภาพแบบว่าเนี่ยดูสองกล่องนะซ้ายกับขวาถ้ามองภาพตรงเนี้ย อาจจะไม่ค่อยได้แตกต่างแต่รายละเอียดจริงๆเนี่ยถ้ามองตรงๆสังเกตดีๆอ่ะโตต่างกันเลยกล่องที่ใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ยอาจจะโตช้าลงโตนะอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่โตช้านะครับผักจะต้นเล็กนะครับไม่ทันเพื่อน นะครับไม่ทันเพื่อนเขามองมุมเนี่ยจะรู้เลยว่าไม่ทันเพื่อนนะครับเพราะต้นนี้ใหญ่ไปแล้ว สี่สิบวันเท่ากันนะสี่สิบวันเท่ากันตัวรุ่นนี้อยู่ต้นแค่นี้เองแล้วก็ถ้าถามว่าเรื่องรากมีปัญหาไหมรากไม่ได้มีปัญหานะครับ แล้วกล่องนี้ล่ะกล่องที่ใส่ปกติ รากก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับรากได้สามารถอยู่ได้ปกติแต่ว่าลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือต้นจะโตช้าลงแต่นะครับสีสันก็ยังไม่ได้ออกเหลืองไม่ได้อะไรขาดอะไรมากนะครับอันนี้เราใส่แค่สิบซีซีเองนะจากน้ำในกล่องห่างกัน ห้าสิบซีซีนะครับแต่ว่าต้นสามารถโตได้ โตได้แบบนี้แต่ อาจจะโตเท่าไม่เต็มที่ แบบนี้นะครับแบบนี้คือใส่สมบูรณ์นะครับใส่เท่ากันเนี่ยเห็นไหมใส่เท่ากัน อันนี้ใส่น้อยฝ่านะครับโอเคไปเราไปสรุปคลิปกันนะครับว่าการใส่ปุ๋ยที่แตกต่างกันนะมีผลต่อการเจริญเติบโตหรือไม่นะครับ ครับผมเห็นไหมเราเห็นการทดลองแล้วนะครับว่าถ้าใส่ปุ๋ยที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับก็จะมีการเจริญเติบโตของต้นพืชที่แตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราปลูกในที่เดียวกันเลยสถานที่เดียวกันแล้วผักเหมือนกันทุกชนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่กล่องเนี่ยใส่ปกติกล่องนี้ใส่น้อยลงหน่อยนะครับห่างกันห้าสิบซีซีนะนะครับที่เราทดลองกันเพราะกล่องกล่องที่เราใส่ปกติเราใส่หกสิบใช่ไหมส่วนกล่องที่เราทดลองเราใส่แค่สิบซีซี เอ สิบ บี สิบ เท่านั้นเองแต่นะครับถามว่าแตกต่างกันเยอะไหมอ่ะ มองภาพอ่ะแตกต่างแต่ถามว่าเวลาเราดูจริงๆต้นเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตก็อาจจะมองไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ยนะครับก็มีผลในเรื่องของการเจริญเติบโตเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เราให้ดูอาจจะไม่ได้ออกเหลืองชัดเจนนะครับแต่ที่พอจริงๆผมเล็งว่ามันน่าจะออกสีเหลืองนะนะครับเพราะเราใส่ปุ๋ยน้อยคือ อี ซี ต่ำเนี่ยอาจจะทายค่าเหล็กกันด้วยแต่ว่าด้วยคุณสมบัตินะครับด้วยของแม่ปุ๋ยที่มันเข้มข้นที่เต็มตัวเนี่ยนะครับมันก็เลยส่งผลให้ว่าผักเนี่ยไม่ได้ออกเหลืองนะครับสังเกตไหมบางคนบอกเขาใส่หกสิบ เจ็ดสิบทำไมยังเหลืองอยู่ทำไมอันนี้ใส่แค่สิบซีซีเองนะแล้วเราก็ใส่ให้ดูวันที่เราใส่ด้วยนะครับผักก็ยังออกมาไม่ได้สีเหลืองแต่แค่โตช้าเท่านั้นเองถ้าเทียบกับกล่องที่ใส่ปกตินะครับแต่ถ้าเราไม่มีกล่องที่ใส่ปกติมาเทียบปุ๊บเราจะมองไม่ออกเลยเฮ้ยทำไมผักมันโตช้านู่นนั่นเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาซื้อปุ๋ยนะครับให้สังเกตนะครับให้ซื้อปุ๋ยกับคนที่เขาปลูกจริงนะครับแล้วก็ถามอัตราส่วนให้ชัดเจนแล้วก็ดูแม่ปุ๋ยของเขาว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้คือเป็นจุดกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นในการปลูกผักของเราที่ดีแต่ถามว่าใช้ได้ไหมปุ๋ยใช้ได้ดีเหมือนกันทุกเจ้าแต่คุณต้องติดต่อเขาได้แล้วก็อย่าดูที่เรื่องราคานะครับอย่าเน้นราคาถูกอย่าเน้นนู่นเน้นนี่ดูคุณสมบัติดูของนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราต้องใช้อาหารพืชเนี่ยมาเป็นการเจริญเติบโตให้พืชตามปกตินะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่ผมบอกอะไรว่าอาจะใช้เจ้าไหนก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ขอให้ อ่าถามเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดอาการที่ต้องทำยังไงนู่นนี่นะทำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าอย่างเงี้ยอย่างผมจะใส่ครั้งเดียวถูกต้องไหมคือใส่รอบเดียวแล้วก็เลิกไปเลยรอเก็บบางเจ้าอาจจะใส่สองครั้งบางเจ้าอาจจะใส่สามครั้งประมาณเนี้ยนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้มันมีขายกันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับใช้เจ้าไหนติดต่อเขาให้ได้แล้วก็ถ้ามันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้ามันไม่ดีอ่ะเฮ้ยมันนู่นนี่นั่นนะสังเกตก็ลองเปลี่ยนเจ้าที่เราสนใจนู่นนี่นั่นตาแต่ถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็คือว่าใช้ได้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับอันนี้คือการทดลองที่เราเก็บให้ดูกันในระยะเวลา สิบสอง วันจากการที่เราให้ปุ๋ยที่แตกต่างกัน นะครับเราให้เราลงกล่องตั้งแต่ วันที่สิบเก้าตรงนู้นนะครับวันนี้ก็ที่สามสิบเอ็ดก็คือว่าเราระยะเวลาประมาณสิบสองวันในการดูผักในการเจริญเติบโตนะครับซึ่งอาจจะไม่เต็มที่จริงๆนะตอนนี้ผักอายุประมาณสี่สิบวันเราจะเก็บอยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองวันอีกสองวันก็จะมีผลเรื่องการเจริญเติบโตด้วยเช่นเดียวกันแต่เรามองออกแล้วว่ามันโตไม่เท่ากันนะครับอาจจะมีความสมบูรณ์ที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ปลูกไปแล้วในกล่องต่างๆเนี่ยแล้วเกิดเฮ้ยทำไมกล่องนี้ต้นเล็กจัง คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับท่านเฮ้ยหรือเราใส่ปุ๋ยน้อยไปไหมหรือเราเติมปุ๋ยรอบที่สองหรือเปล่าหรือเราเติมปุ๋ยรอบที่สามหรือเปล่าตามที่สูตรที่เขาให้มาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตให้พวกเราได้สังเกตกันต่างๆตรงนี้เวลาเราปลูกผักกันนะกันนะครับแต่ถ้า คุณใช้ทุกอย่างปกติสมบูรณ์เนี่ยคุณดูด้านหลังมันจะโตเท่ากันหมดเลยแบบนี้นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็โอเคนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาได้ที่ช่องทางตรงนี้เลยนะครับส่งมาติดต่อกันโทรมาคุยกันก็ได้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหานะครับส่งมาบอกมาคุยกันได้เลยนะครับยินดีมากๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่าด้วยนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็ส่งมาบอกกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันทดลองให้ดูแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าทดลองอะไรใหม่นะครับคอยกดติดตามไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าลงอะไรใหม่เราจะได้ไปได้ได้ติดตามแล้วก็ได้ชมกันนะครับโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ